สวัสดีครับเบลกุดข้าวปุ้น Channel ครับผมบ่ได้มาไลฟ์โดนแล้วครับพี่น้อง ผมมารีวิวเฮือนบ้านเจ้าของครับเฮือนเจ้าของ เฮือนพ่อกับแม่เฮ็ด แต่ผมบ่ค่อยได้มาอยู่ดอก อยู่แต่วันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งสวนเบิ่ง หอมต้นหอมแม่ที่ปลูกไว้ที่ชาวนาเพิ่นเฮ็ดครับ รอติดตามต่อไปครับผมเดี๋ยวผมจะพาเลาะบ้านก่อนนะครับ นี่ครับผมต้นไม้งามบ่ครับบรรยากาศ ตอนเที่ยงครับ มีกระต๊อบหน่อยเฮือนหกเนี่ยจังหน่อย หาลูกไผ่มาเมียนอยู่ ลูกชายหลา ลูกชายหลาห้องแม่ผม เพิ่นสำบายครับ หมาเป็นหมาเนาะ เจ๊กห้วย เจ๊กห้วย นอนหลับอีกสุกะ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งห้องนะครับ เออเขาบ่ได้ซ้ำเพิ่นล็อกไว้ <laughs> บ่มีไผอยู่พี่น้องบ่ได้เบิ่งเลยห้อง บ่ห้องงามบ่ เดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่งสวนครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งสวน นี่บริเวณข้างบ้าน บ่งามปานใดดอกเฮือนแต่ก็ภูมิใจที่เพิ่นเฮ็ด ให้อยู่ นี่หลังบ้านครับ หลังบ้านหลังบ้าน ชีวิตชาวนาก็มีรถ ไถรถอัดฟาง เดี๋ยวผมพาเลาะมันบ่แดด นี่รถอัดฟาง เอาไว้แต่เฮ็ดยามเกี่ยวข้าวแล้วอัดฟางเฮ็ด คอกงัว ขี้ไก่ครับผม งัวบ่อยู่เพิ่นเอาไปปล่อย คอกฟางครับ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งสวน สวนหอมเพิ่นปลูกขาย มื้อนี้พ่อกับแม่บ่อยู่เพิ่นไปธุระ เดี๋ยวผมพาเบิ่งหอม ครับผมพาเบิ่งหอม เช้าเขียวแล้ว พู้นแม่นเบิดเพิ่นปลูกไร่ปลูกกัว เกษตรชาวนา ไว้แต่ขาย นำชาวบ้านที่เขาเจ้าบ่ปลูก เดี๋ยวผมไปเบิ่งพาไปเบิ่งตอนเพิ่นเพิ่นดกแล้ว เพิ่นดกแล้วเพิ่นเอาไปตาก ไว้ในร่ม ไว้ในฮ่ม นี่ครับมืดเนาะ อ่างามบ่ครับพี่น้อง รอ รอลูกค้า เดี๋ยวก็ได้ขายแล้วครับ ครับกำลังเป็นหมากครับบักม่วงสวนผม ปีนี้น่าจะดกอยู่ดอก ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อฝากติดตามช่อง YouTube เบลกุดข้าวปุ้น Channel ให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปหน้าสิ มีหยังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีก โดนๆเทื่อถ่ายครับบ่ค่อยว่างครับผมพอดีผมได้มาวัน มาบ้านก็เลยแวะมาเล่นแวะมา บ่มีไผอยู่ซ้ำเพิ่นแวะมาก็ได้ ขอบคุณนะครับรอติดตามต่อไปครับ